ระวังชนน้องนะ ระวังชนน้องนะ
สวัสดีค่ะ
หากบ่ใครนั่นซื้อ
อีเมื่อวานน่ะ ลุงก็โกนต่อโซนเนี่ย
อืม
วันนี้จะโกนไหนไปดูกันเลยค่ะ แต่ต้อง
หากบ่เคย
เดี๋ยวห้าโกนถ่ายคลิปให้อยู่นะคะ
ค่ะ
หากบ่ใครซื้อนาริตะตบมือข้าง
อะไรเนี่ย
หากใครซื้อป้าแจ๋วตบมือข้าง
นี่ลูกคมก็อยู่เนี่ย ลูกคม ลูกคม ทำไมต้องให้หนูเงียบวะเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปใหม่นะจะถ่ายคลิปตอนมืดๆตอนที่ลุงจะโกนนะคะทุกคนถ้าไม่โกนก็จะไม่ถ่ายนะคะ
ปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะ
เมื่อวานลืมถ่าย
ปิดเลยค่ะ
เมื่อวานลืมถ่ายเต็มที่ค่ะทุกคน เดี๋ยวแต่วันนี้ก็จะถ่ายเต็มที่ค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนเช้า
เดี๋ยวก็ว่าร้านกวนนะเจ้าของกวนอะไรก็ว่าร้านกวนเนาะ
เราก็จะถ่ายไปก่อนนะ พรุ่งนี้แบบ พี่สกายยังอยู่นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์ช่องโมจิด้วยนะ
พี่ทืน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะแม่พยอมทำอะไรคะ
ทอดดอกขจรค่ะ
โอ้แม่ทำกับข้าว วันนี้แม่ครัวของเรานะคะ แม่ทำกับข้าวให้พระเอกกับนางเอกกินนะคะแม่
จ้า
โอ้ ต้องมีน้ำพริกกะปิแล้วนะนี่
น้ำพริกกะปิ ทำเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ โอ้ฝีมือคุณแม่เองนะคะ ชุบแป้งชุบชุบไข่บ่แม่หรือแป้งอ๋อไข่กับแป้ง
ไข่ไข่กับแป้ง
ฝีมือคุณแม่พยอมนะคะ คุณแม่ลงมือทำเองเลย ว้าวแดดร่มลมตกแล้วไม่รู้โอ้มุงมิ้งทำอะไรคะ
เสร็จแล้วค่ะ ตำส้มตำจ้า
โอ้ตำหงให้จ้างกินบ่
แม่นจ้าให้ให้เฮากินพร้อมคนน่ะ
ให้เฮากิน โอ้ก็จะแซ่บแท้
แซ่บบ่
ป๊าด
แซ่บอยู่ กินตำหุ่งเบิดมือมือนี่
เออกินตำหงวัดมือนึง
ตำแล้วแล้วหนูลืมเอิ้นมาถ่ายคลิปเนาะ
เอ อ
ตำแล้วพอดี
จะแซ่บคักคนนะ คนนะเพราะว่า เพราะว่าทีมจ้างมันหากินไม่ถึงมาสั่น
แม่น
แดดร่มลมตกแล้วจ้า ได้เวลาแล้ว ได้เวลาฉ่ำแล้วจ้าคนนะพักกันนั่ง นั่งสำด้วยจ้ะ ห่วย มันมันสำหรือมันหยังก่อนฮะ คือมันมันเป็นเสริมหรอบ่บานนี่ มันสำไรเป็นเสริมหรอบ่ <laughs> เสริมแล้วนี่เนาะ เอาไหมมาเอาไหม อ่ะชิมตำมะฮง
ขอบคุณครับ
ตำมะฮง ฝีมือมุ้งมิ้งนะคะ สร้างชิมก่อน
ปาด สวด สวดถาดเลยค่ะ โอ้โห กินอีกแล้วค่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
ป้าแอนยังเศร้าไม่หายเหรอคะ
มีโจ๊ก ค่ะ จะหายได้ไงคะโดนด่าทุกวันค่ะ
น่าสงสารจังเลยค่ะ
<laughs> น่าสงสาร อยู่ได้ยังไงแบบไม่ได้เล่นโซเชียลเหมือนเพื่อน
หยุด เออจะชินแล้วล่ะค่ะ
<laughs> จะยินแล้วล่ะค่ะ
สงสัยจะเลิกเล่นแล้วเนี่ย
เอากินกินนี่ให้
เพราะเขาก็ติดต่อทาง iPad ให้อยู่
กินจ้าให้ให้ให้มันซวงจ้า กินตำบักหุ่งให้มันซวงเด้อป้าแอนเด้อ
มาจวงหยด
โอ้อะทำทำใหม่ทำใหม่อะทำใหม่ทำท่าเหมือนพี่กายนะ
ไม่ละกายหรอก
เอาทำท่าเหมือนพี่กายเลย
เอามาทำเดี๋ยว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 
พาน้องทำท่าเมื่อกี้น่ะ
ทำไม่เอาใหม่เอาใหม่ทำพร้อมกันนะ
เออทำพร้อมกัน
มาเอาหัวมาทางนี้สิ
เออ
หัวด้วยกัน
เออ
เอามาติดกันนะ
เดี๋ยวมันจะชนกันต้องห่างกันเออนั่นแหละไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยเออใครจะชนะใครจะชนะเอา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  พี่กายแพ้ พี่กายแพ้เอ้ยพี่กายไม่สู้น้องเลย
เอาไหมเดี๋ยวโบ
อู้พี่กายพี่กายไม่สู้น้องเลยอู้ โอ้ยแต่ทำไมเก่งจัง อู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอืมพี่เนตาลอยน้ำเก่งแล้ว ว้าวเก่งจังเลย
ไม่เอาไหม
คู่กับป้านี่น่ารักมาก ดูดิ น่ารักอ่ะ ชุดคู่น่ารักมากค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยชุดคู่ป้าแจ๋วกับนาริตะ
หัวใจ ที่เพลงนั้น แทนหัวใจ ฮ่า ฮ่า ฮ่าแค่สิหาย มีไผฮักก็บอกเป็นยังจบยอมดื้อ
ค่ะนำทีมไปเลย เราจะไปไหนกันนำทีมไปเลยครับ นำทีมป้าแจ๋วนำทีมค่ะ ไป เราจะไปไหนกันวันนี้ ตามไปเลยค่ะ อ่า ที่ที่เด็กๆจะมาเล่นกัน ไปค่ะ ไปค่ะ คุณป้าสายเปย์ เปย์ทุกงานค่ะ ไป ค่ะ ไปเลย ไปค่ะ จ้ามันจะไป ผูกแขนให้นั้น
โอ้ยหลังผูกแขนเขาไง
เขาผูกแขนให้นะเนี่ย
โอ
โอเค้
ผูกแขนดีดีไม่แห้งเลย
ต้องมีฝ่ายผูกแขนก้อนเข่า ต้องมีฝ่ายผูกแขนก้อนเข่า ที่เปลี่ยน
ขอมาขอถ่ายรูปโตเกียวกับนาริตะอยู่หรอ
ไหน
เออตัวเขาอ๋อไม่เห็น
ไม่
แกเล็งตั้งแต่เรากินข้าวแล้วแกเล็งแกเดินอ้อม
ไปกันเลย
ผู้ผู้ความได้นั่นเตี้ยไปเลยค่ะ เอาโบราณ เดือนหนึ่งมาเดือนหนึ่ง อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป รอก่อนครับรอก่อนครับ
จะตรงไหนก็ได้
ฮะเออยังก็ได้นั่นแหละอย่าก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง